สวัสดีจ้าพี่น้องเจ๊ดวงมีข่าวอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ออกมาในส่วนของอ่าเปิดตัวศิลปินรับเชิญ อี พี ยี่สิบ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ในส่วนที่เปิดก็คือเป็นแดนเซอร์ลำไยว่าซั่นว่าเอ้าแดนเซอร์ลำไยมาจริงๆเหรอเนี่ยว่าซั่นว่า กลุ่มปิดรอบ อี พี ยี่สิบ ศิลปินรับเชิญคุณพีพีแดนเซอร์จากสังกัดไหทองคำและนี่คือท่านแรกที่เราเปิดตัวว่าซั่นว่า เพราะยังเหลืออีกสามท่านรอเซอร์ไพรส์พี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นแค่บางท่านที่เพิ่นเปิดตัวก่อนอ่าอันนี้รอเซอร์ไพรส์เข้ากลุ่มรอเลยครับว่าซั่นว่าอันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ออกมาโพสต์แจ้งข่าวพี่น้องเนาะพี่น้องท่านใดอยากสนใจเข้าร่วมในส่วนของ อี พี ยี่สิบรอเซอร์ไพรส์อีกสามท่านได้เลยพี่น้องเข้ากลุ่มรอเลยว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวเจดวงแจ้งวันให้พี่น้องทราบจากวันเด้อมื้อมื้อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องก็สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้แล้ววันนี้ที่เพจค่ายโตเกียวมิวสิกเท่านั้นอันนี้ก็เป็นจากทางค่ายโตเกียวมิวสิกป้าดพี่น้อง พี พี แดนเซอร์ลำไยไหทองคำแหมมารอแท้น่ารักคักพี่น้องทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เขามาเมนเพิ่นก็ว่าป้าดก็สามารถรอแท้มาน่ารักแท้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าบางท่านว่าเลิศเลิศค่ะรอในกลุ่มแล้วนะคะเพิ่นว่าสองหนุ่มอุดรมาเจอกันว่าซั่นเพิ่นว่าบางท่านว่าโอ้ยข่อยทายถูกเด้อว่าซั่นกรี๊ดพี่ๆรอในกลุ่มเลยค่ะว่าซั่นว่าบางบางท่านยอดเยี่ยมจ้าปังปังเด้อจ้ารอชม อี พี ยี่สิบนั่นล่ะพี่น้องพี่น้องท่านใดอยากสนใจเข้าไปรับชม อี พี ยี่สิบกะเข้าไปรอในกลุ่มได้เลยพี่น้องซื้อบัตรรอเลยจ้าส่วนอีกสามท่านสิเป็นผู้ใดเนาะกะมาถ่าลุ้นกันเบิ่งหรือพี่น้องท่านใดรู้ว่าอีกสามท่านเป็นผู้ใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อถ้าทางค่ายโตเกียวมิวสิกทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นออกมาเปิดโตเพิ่มเจดวงก็สิเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เจดวงไว้ในเด้อจ้าสวัสดีจ้า